เธอทำอะไรกินหรอ หืม ฉันหิวข้าวอ่ะเธอ เผาอ่ะ อุ้ย หอมหมักแตงเลยอุ้ยโทษที ไม่ได้เป็นตาสิแตกมาคาตังกล่องเขาเนาะ ทำไมหรอ หืม
เตรียมอาหารเที่ยง ที่หนึ่งเขา
นี่ไงค่ารับใช้ของบ่าวบอย น่ารักที่สุด
เปลี่ยนเป็นเงินได้ไหม
ทำไมเธออิจฉาฉันเหรอ เงินอะไร เงินอะไรอีก มองแน่
แกงเห็ด
ได้อะไรกินเนี่ย
คนอยู่
ลูกค้าลูกค้าไปใส่กันเบิร์ด หืม มาจับจ่ายไซส์สอยแล้ว ของอยู่ของกินนี่เยอะแยะมากมายเลย เธอต้องเป็นทาสรับใช้ของฉันตลอดไป ยังคือฝากมาสิ
บอกเถอะ
บอก ซื้อมาหุงสะบอก
นะ
เบิร์ดละตีมือนั่นนะ
ยัง
นี่ไงสาคร
มาหุงกับมันจะใส่นะนะ
แม่มินเอามา
มาหุงหยาบหยาบ
เอา
บริกรอบบริวารซื่อๆบริหยาบ
เย้ย อุ้ย หัวหอยยังมาทันเบิร์ดบอก นี่ไงหมักหุ่ง นี่เด้นี่เห็ดอะไรเห็ดเพาะเมื่อวานเนี่ยนะเก็บนะ หลายโผดโพอันนี้รอไปนะก็เห็น มันทำมีเห็ดเพาะเถาแล้ว กินข้าวไหมทุกคน ไม่รู้มีกี่คนมาดำนานี่
มันบ่ได้ลงไปบ่
ยังทันลง คนกาแล้วเอื่อยนี่กับเมื่อยอักลากกับนางเซอร์อยู่มันคนคนเดียวเดี๋ยวนี้ตายคือการมากระได
ประมาณห้าหกคน เฉพาะคนอื่น
คนของเราอ่ะ หืม
ตอนเที่ยงนั้นมีแต่หมู ตำมังหุง
อืม ทำมันละ
เสียอะไรกิน
หมูนะย่าง
ยังตำหุง
อยากเห็นน้ำตกกิน ครับอันนี้เด้อ ก็ได้ อันนี้มันตับไก่นี่หว่า
ก็มีแต่ตับไก่
ทอดน่องไก่ ทอดน่องไก่กับตับไก่บ่มันคือจะกินอยุ
เออตับไก่มันเฮ็ดบ่ได้มันเปื่อยได้ ตับไก่แซ่
เอาหมูย่อเฮ้ย
มาถาม
เอาอยากแลกอยู่ด้วยเนี่ยมันหากว่าแลกจะเถื่อ
กลับก็แล้วไว้เลย
แต่เก่านะมีน้ำก้าก็มี อันนี้น้ำก็ขาด ก้ากับเบิร์ด
บ่มีบ่น้ำหน้าตัวนั้น
น้องไก่ หากะมีบางพ้นตกนี่แหละ
น้ำก็เบิดบ่น้ำเท่าไหร่
เออ
ดำหน้ามือละให้สองให้เสียมันแล้ว
คนกันเหนียวลงมาอยู่ตลอดอยู่
เอาหมูยอเด้อมาทอด หมูยอเอามาทอด
น้ำเกลือ หนักเลย
โอ้ยมันแผ่นใหญ่ใหญ่เอ้ย มันแผ่นใหญ่ มันหามันนักบ่ได้แล้วก็มันก็
ยังมันนักยังมันปวดถึงนักไปหมด
หืม แล้วพันกีบ
อยาก
อืม
เอาสรุป เดี๋ยวจะเอาทองคำมาใส่ ก็ได้สิเอาแปะขึ้นห้อง เออเนาะ เนาะเป็นยังไงเลย
มันปูลงไปเหรอ เล็กมันบาง ถ้าสมมติอันนี้มันก็ใส่เข้าใส่ไม้ก็ได้ยิ่งยิ่งแต่ไม้ ยิ่งแต่เล็ก
เฮ้ย
นี่น่าขอบเล็กแต่บางๆหนึ่ง ยิ่งไปมันอยู่อยู่ลงมาแล้ว แล้วพันกีบ
ถ้าแม่แท้นะ ไม่อันเป็นไม้โซล่า โซล่า
อืมเจ้าก็สิเอายังละมา ติดอันนี้นะ
เออจักอัน
อันหนึ่งเอาอีกอันหนึ่ง
เอาอีกอัน ถ้าในไซกับบ่มีอันลูกอมอันก้อน
อืม
ไปลูก ไปเบิ่งเขาล่างเบิ่งว่า
เขามีตลอดเขาไม่ได้ขาด
เอ้ย
เด็กหน่อยก็มากินนี่
มาได้หนาลายแต่น้อย
เบิร์ดเลยมันจะลงเบิร์ดนี่
คือว่าเขายิ่งอะไรบ้าง
ยิงมันหักเล็กมันมันหนาสมมติว่ายิงเขามันแบบเล็กมันเล็กบางมันบ่ได้หนา นอดก็ประมาณสี่นอดนะ ประมาณซองกว่ามือ
บอกเฮ้ยมันที่เมืองไทยมันจะเป็นฉากมันมีอะไรเล็ก แต่มันมีเล็ก
ยิบซ้ำอะไรนะ
แบบเล็กเล็กผ้าเล็กเนี่ยเขาเอิดนะเลย มันก็มี
เขามีวิธีของเขานะ
มีสามเหลี่ยมได้มั้ง
อืม
สามเหลี่ยมมันมันเป็นอย่างที่เหลี่ยมตัวนี้เขาหอยเล็กตัวนี้มัน ตัวนี้มันยิ่งแบบคือเขาปูแป้ง ของเราแหละแป้งเขาปูบ่มีพานบ่มีอะไรมันได้สิอยู่บ่มีโตมันบ่เว้ย
อืม
อันนี้เขาก็มีแบบว่าเขาเห็นมันแน่นอนเขาเขา
สร้างบ้านเฮา
อันนี้มัน
กระสับนี่ละสร้างบ้านเฮา
การกับเล็ก
ขนาด แพ้ขนาดยังแตกเลย แตกล่าปั้นแผ่นดินไหว
คือกัน
อืม
มันเป็นน้ำปูนเลย
อ้าว
เป็นน้ำปูนกับอิฐอันนี้ก็ได้ มันละถูกคนมันยังว่าเฮ้ย
แมน เธอ เรามาดูนี่อาหาร อาหารที่ทาสรับใช้ของฉัน ทำไว้ให้กิน จะดูสิ ลิ้นหมู
ได้กินข้าวเช้าแล้วเนี่ย
ยัง ตะคอน ทอดบะปีกเป็ดเนี่ย หืม เกือบไหม้ แค่นี้นะทุกคน เดี๋ยวฉันจะกินข้าวฉันจะลงไป นาก่อน ไม่ใช่ว่าฉันจะลงไปดำนะ ทิปข่าวให้ซองตีบนี่บะ หืม เธอ แมงวันนี่ แมลงวันเป็น เป็นพาหนะ นำเชื้อ บาง ผมจะจัดการพวกมอง
โอ้ยขาดแต่
เอา เฮ้ยเอาปลาหมึกมาออกมาลวกน้ำเด้อ ลวกกินกับ ตำมะหุงนั่น เอาปลาหมึกออกมาด้วย ซุปหน่อไม้เหรอ อุ่นและแกงเห็ด
อ่อนแล้ว
แกงเห็ดก็แซ่บแซ่บได้ กินแล้ว
อืม
อืมตาคุณเลยแหละ ท่านผู้ชมอยากให้ทุกคนได้ดูนี่ แกงเห็ด เห็ดรวมนะจ๊ะทุกคน มันอร่อยมากเลยนะเธอเมื่อคืนน่ะ จริง อยากให้ทุกคนได้ลอง แซ่บฮา อร่อยอร่อยอร่อยมากินน้ำกัน นี่ไง